หลังจากที่ฟังเรื่องของคุณเจตลีพวกเราก็จะบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อพวกเราขออ้อนวอนนะหลวงพ่ออย่าได้ย้ายมหาสมุทรไปเลยนะเพราะบางทีมหาสมุทรที่โอบกอดเราอยู่ถึงความเปลี่ยนแปลงมันกับบรรณาการบางอย่าง ที่ลาภยศชื่อเสียงให้ไม่ได้ ในท่ามกลางอุปสรรคต่างหากเห็นไหมโยมที่เราได้เรียนรู้สัจธรรมในอริยสัจสี่เราจึงเริ่มต้นจากตัวทุกข์อย่าย้ายมันไปไหนนะโยมเอาไว้ดูเอาไว้รู้เอาไว้เรียนรู้เพื่อจะรู้จักความแบ่งปันหรือความรักหรือการมองกันด้วยความเมตตา หลวงพ่ออย่าได้ย้ายขุนเขาไปไหนนะเก็บไว้ให้พวกมนุษยชาติรุ่นต่อไปนะได้ฝ่าฟันอุปสรรคจะได้มีความเข้มแข็งอย่าย้ายมหาสมุทรไปไหนนะที่มันโอบกอดกระแทกกระทันเราด้วยความเปลี่ยนแปลงเพื่อเราจะได้รู้ของความมีน้ำใจต่อกันและกันความเมตตาต่อกันและกันความช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าไม่มีอุปสรรค คุณเจตลีอาจจะไม่เกิดผลิแย้มดอกไม้แห่งความเมตตาหรือจะอาจจะไม่เกิดมูลนิธิที่เมืองจีนที่ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเห็นไหมว่าอุปสรรคมันกลับมีความงดงามและทำหน้าที่ของตัวมันอย่างสมบูรณ์